ร้านค้าทองคำที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าโดนอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะเนื่องจากว่าร้านทองนี่จะเปิดรับให้คนเข้ามาซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยครับปรากฏว่าโจรก็เข้ามาขโมยง่ายจริงๆครับเมื่อวานนี้เกิดขึ้นตอนช่วงค่ำๆนะครับและตอนนี้ยังตามคุมตัวอยู่เลยนะครับได้ทองไปหกสิบบาททองคำครับ ทองมูลค่ากว่าหนึ่งล้านหกแสนบาทถูกปล้นง่ายๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะเดินเข้ามาปุ๊บ ใช้มีดนะฮะแล้วก็ขู่พนักงานร้านด้วยคำพูดแล้วจากนั้นก็กวาดทองคำไป แล้วก็หนีไปแบบนี้ครับ
อืม
เนี่ยฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนช่วงเวลาใกล้ๆจะปิดร้านแล้วครับตอนทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ เห็นไหมครับว่าการมีร้านทองคำอยู่ในพื้นที่เปิดแบบนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกัน กล้องวงจรปิดจับภาพแบบนี้ไว้ได้นะครับที่ร้านค้าปลีกครับที่ห้างค้าปลีกที่สาขาลำลูกกาคลองสองตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะครับ คนร้ายสวมเสื้อคลุมสีเทากางเกงยีนใส่ถุงมือ แล้วก็ใส่หมวกคลุมใบหน้าแบบนี้ครับ เดินเข้ามาที่ร้านแล้วก็ใช้มีดทำครัวยาวแค่สิบห้าเซนติเมตรออกมาขู่พนักงานที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์พนักงานต้องหลีกเลี่ยงครับเพราะไม่งั้นจะเกิดอันตรายนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ขู่ว่าอย่าส่งเสียงดัง ก่อนที่จะคว้าทองฮุบไป
อืม
แค่รวดเดียวตรงนี้
โอ้
แต่เขาเล็งเลยครับได้ทองเส้นละสิบบาท
ค่ะ
หกเส้น
ครับ
รวมหกสิบบาทมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนบาทครับ แล้วจากนั้นก็ถือสร้อยและมีดเดินออกไปเดินลงบันไดเลื่อนด้านล่างแล้วก็หลบหนีไปทั้งหมด ยี่สิบวินาทีฮะ
โอ้โฮ
แต่เชื่อว่ามีการวางแผนมีการดูลาดเลามาเป็นอย่างดีแล้วล่ะครับว่าทองตรงไหนอยู่อย่างไร
ครับ อืม
อะไรที่เราจะคว้าง่ายๆและมูลค่าสูงๆ
ครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับร้านทองอยู่บนชั้นสองของห้างนี้พบพนักงานมีสี่คนอาการก็ตกอกตกใจกันทุกคนเลยนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยอยู่ช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีตอนร้านกำลังจะปิดแล้วนะครับคนร้ายก็ฉวยโอกาสนี้แหละครับเข้ามาก่อเหตุ ด้านพลตำรวจตรีชยุทธมารยาทครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็พูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่าจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็เร่งสั่งการผ่านวิทยุไปยังพื้นที่ข้างเคียงให้สกัดจับคนร้ายนะครับรวมถึงให้ทีมสืบสวนเนี่ยมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุและน่าจะหลบหนีไปนะครับ รวมทั้งยังมีการกันพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้ามาตรวจสอบที่ร้านทองแห่งนี้แหละครับว่าเหตุการณ์มันมีอะไรเป็นร่องรอยอยู่บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะ สอบปากคำทั้งพยานบุคคล และคนต่างๆนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุเพื่อหาเบาะแสตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีกันต่อไป
ครับ
เรามีการรายงานเรื่องของการปล้นทองคำในห้างสรรพสินค้าอยู่บ่อยครั้งนะครับ
อืม
แล้วเวลาปล้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ซื้อง่ายขายคล่อง คนร้ายก็มาคล่องเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องระวังนะครับเตือนภัยไปยังร้านทองเพราะณวันนี้เองเศรษฐกิจไม่ดีฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจไม่ดี เมื่อนั้นขโมยขโจรจะชุกชุมพอสมควรเลยทีเดียว
อืม นะ ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ สถานการณ์แบบนี้ยุคเศรษฐกิจแบบนี้